และนี่ก็คือ TIER List Block Blaze Battle จากผู้เล่นที่มีประสบการณ์เล่นมากกว่า หนึ่ง ปีแต่เกมอายุไม่ถึง โดยเราแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ section Shooter Passer Dribbler และ Defender ก่อนที่เราจะมี tier list ดีๆแบบนี้เนี่ย เรามีสิ่งที่ดีกว่ามาก่อนนะครับคุณผู้ฟัง สิ่งสิ่งนั้นก็คือ Base Battle Thailand กลุ่ม Facebook ที่มียอดสมาชิกอันดับหนึ่งในไทย ที่มีการอัปเดตข่าวสาร เทคนิคการเล่นและการซื้อขาย หากใครอยากหา tier list หรือหาเพื่อนเล่น Discord เราก็มี ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ และเราก็อยู่กับ Professional สวัสดีครับคุณเบส
สวัสดีครับผม
ก่อนเข้าเนื้อหากันเนี่ย เราอยากพูดให้ผู้ชมอ่ะพอเข้าใจ tier list นี้ในระดับหนึ่งงั้นผมขอถามแทนคนดูแล้วกันนะคุณเบส ว่าตัว C และตัว L บนตัวละครเนี่ยหมายถึงอะไรครับ
ก็โดยตัว C นะครับจะเป็นการบ่งบอกว่าตัวละครนี้นะครับเหมาะสมกับการเป็นกัปตันนะครับผม ส่วนตัว L จะเป็นตัว Limited นะครับที่เปิดหาไม่ได้แล้ว
<laughs> Yeah, boy.
และเรายังมีเทคด้านล่างบอกด้วยนะครับว่าตัวเนี้ยเก่งด้านไหน อย่างสีเขียวก็จะเก่งเป็นพิเศษ สีเหลืองก็คือเก่งอยู่ ส่วนสีแดงก็คือไม่เก่งเลยครับผม
โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวละครใหม่แล้วกันที่เข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ คาราสุและโอโตยะ ทำไม สอง ตัวนี้ถึงได้อยู่แค่ ที ศูนย์จุดห้า ครับ
อุ๊ยไม่ไม่แค่นะครับ
เอ้า
แค่นี้ผมว่าก็เก่งมากพอแล้วครับผมก็โดยรวมแล้วสองตัวนะครับเป็นสองตัวที่
อืม
stat สูงมากครับผมแถมยังเล่นได้ทั้งกองหน้าทั้งกองกลางเลี้ยงบอลก็ได้ยิงก็ได้แถมยังโอโตยะเนี่ยยังมี leader skill ที่จะเรียกว่า top tier ของเกมได้เลยก็ว่าได้ครับผม
อืม
Nice.
แสดงว่า สอง ตัวนี้นี่คือเป็นตัวละครใหม่ที่เปิดมาก็ได้ใช้แน่นอน
แน่นอนครับผม
โอเค งั้นเรากลับไปที่ ที ศูนย์ กันเลยดีกว่า คนน่าจะถามกันเยอะ ที ศูนย์ เนี่ยมันมีทั้งหมด หก ตัวละคร ผมอยากทราบว่าทำไมจิงงิริเนี่ยถึงขึ้นมาเป็น ที ศูนย์ ได้
ก็เหตุผลหลักๆที่จิกิริขึ้นมาอยู่ tier นี้ได้นะเป็นเพราะจิกิริมีความสามารถในการ buff ทุกคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางกองหน้ากองหลังรวมถึงโกลด้วยครับผมซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวในเกมที่ทำได้ครับผม แถมความสามารถส่วนตัวที่วิ่งอยู่เส้นขวาเนี่ยก็เรียกว่าโกงมากๆเลยครับวิ่งน่าจะวิ่งเร็วที่สุดแล้วครับถ้านับแค่เส้นขวา
แล้วการที่บอกว่าวิ่งเร็วที่สุดเนี่ยทำไมตัวละครที่วิ่งเร็วที่สุดอย่างจิงงิริถึงไปอยู่ shooter ทำไมไม่อยู่สายเลี้ยงเหมือนโลกิล่ะครับ
ก็จริงๆแล้วเกมนี้เขาแบ่งออกเป็นสามสายนะครับเพราะนั่นคือสายยิงสายส่งแล้วก็สายเลี้ยงครับผมแต่ skill ที่เกมให้จิกิริมาเนี่ยเป็น skill ยิงครับผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจิกิริถึงอยู่ตำแหน่ง shooter ครับผม
ตัวต่อมารินยูยี่สิบถ้าทุกคนได้ใช้ทุกคนก็จะรู้สึกเองว่าเป็นตัวที่โคตรพ่อโคตรแม่เก่งชิบหาย
แน่นอนครับมันคงไม่มีใครตัวไหนทำแบบลินได้นะครับยิงไกลขนาดนั้นแถมยังแรงอยู่อีกผมว่าเหมาะสมแล้วครับกับ tier ศูนย์
อืมเป็นไม่กี่ตัวเนาะที่ว่ามันเล่นง่ายขนาดนี้
ถูกต้องครับ
ใครมีก็ดีใจด้วยนะฮะตัวนี้แต่ว่าใครไม่มีก็ <laughs> เสียใจด้วยนะครับโอเคแล้วมาต่อกันที่ตัวส่งที่ดีที่สุดในเกมพาโบเนี่ยตั้งแต่ผมจำความได้เนี่ยตู้มันเข้ามันก็ขึ้น top tier เลยเพราะอะไรล่ะครับ
ก็ให้พูดง่ายๆก็คือตัวส่งตัวเดียวในเกมนะครับผมที่สามารถ buff เพื่อนได้ด้วยการกดส่งครับผมแถมค่าส่งของพาพวกนี้เยอะที่สุดในเกมด้วยนะครับ
ก็เหมาะสมเนาะที่เราเรียกว่าตัวทีมชาติโอเคโลกิจูเลสโลกิเอ็มบัปเป้ของเราตัวละครที่เข้ามาแล้วก็ meta ตั้งแต่วันแรกเลยจนทุกวันนี้ก็ยัง meta อยู่
ก็ แน่นอนเหตุผลที่โลกิอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าโลกิเป็นตัวที่มีค่าเลี้ยงที่สูงมากแถมยังมี skill ที่ตัวอื่นไม่มีนั่นคือการพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะหรือก็คือการ dash ไปนะครับ ทำให้เกมบุกของเราเนี่ยง่ายขึ้นมาก
โอเคแล้ว Defender สองตัวนี้แหละครับ
ทั้งสอง Defender ตัวนี้ครับเป็นสอง Defender ที่ถนัดกองหลังนะครับผมและแถมยังมีค่าแย่งบอลเนี่ยที่สูงสุดในเกมด้วยครับผมในเกมมันมีอยู่แค่สองตัวครับผมมันเลยเป็นเหตุผลที่สองตัวนี้อยู่ tier ศูนย์ครับ
ก็ต้องรอดูตัวในอนาคตเนาะว่าใครจะมาล้ม สอง ตัวนี้ได้ โอเค งั้นเรามาพูดถึงตัวละคร Limited ยู ยี่สิบ อย่างนางิและอิซางิทำไมถึงอยู่ตรงนี้ครับ
สำหรับเหตุผลที่นางิกับอิสกิอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าสองตัวนี้เป็นตัวที่ stat ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ว่าดันสูงไม่เท่าลินแต่ว่าก็ยังถือว่าสูงอยู่และแถมถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วเนี่ยสองตัวนี้ก็แทบจะเป็นรองแค่ลินได้เลยครับผมแน่นอนครับรวมถึงบาโลด้วยครับบาโลเนี่ยเรียกว่ายิงแรงกว่าลินก็ได้นะครับผมแต่บาโลมันติดข้อเสียอยู่ข้อเดียวก็คือข้อที่ส่งบอลไม่ได้
อืม
ไอ้ควาย
ถือว่าเป็นข้อเสียที่ค่อนข้างใหญ่ครับผมเป็นเหตุผลที่ทำไมตกมาอยู่ tier นี้ครับ
ในส่วนของคาราสุและอุตยะนี่เราพูดไปแล้วเนาะตอนข้างต้น งั้นเรามาตัว ที ศูนย์จุดห้า ตัวสุดท้ายของเรากันเลยดีกว่า เรโอร่าง Tryout ทำไมตัวละครนี้ถึงอยู่ ศูนย์จุดห้า
สำหรับเลโอนะครับเป็นตัว try out ตัวแรกที่เข้าเกมมาเนาะอีก Eco skill ของเขาหรือ skill leader เนี่ยของของเลโอเนี่ยก็คือการที่ buff ทุกคนในทีมโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับผมจำนวน buff อาจจะไม่เท่าจิกิรินะครับแต่ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่เป็น leader ได้ดีมากครับผมแถมโดยเฉพาะแล้วเนี่ยยังสามารถ buff นางิได้ด้วยครับผมก็โดยรวมถ้านางิกับเลโออยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะยิงแรงพอๆกับลินได้เลยนะครับผม
อืม
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
แสดงว่าฟ้าคู่บุญเกิดมาคู่กันยันในเกม
<laughs>
ทีหนึ่ง ทำไมในทีหนึ่งเนี่ยถึงมีตัวละครทีมชาติอยู่ถึงสองตัวล่ะครับ
อ๋อสำหรับเป็นลูน่ากับอดัมนะครับผมเหตุผลที่อดัมมาอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะว่า skill ของอดัมเนี่ยมีข้อเสียนิดนึงครับที่ว่าเราต้องเลี้ยงผ่านคนอื่นก่อนเราจะยิงแรงขึ้นซึ่งบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เลี้ยงผ่านก็ได้ครับเราจะเสียบอลไปเลยก็ได้นะครับเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมถึงมาใน tier หนึ่งครับผมในด้านของลูน่านะครับผมโดยรวมแล้ว
เป็นอย่างนี้นี่เอง
stat โดยรวมค่อนข้างจะสูงนะครับแต่ว่ามันกลายเป็นว่าไม่มีอันไหนสูงสุดสักอันนะครับ ทำให้บางทีแบบการเล่นของลูน่าเนี่ยยากไปหน่อยครับผมแถม skill ค่อนข้างเฉพาะทางด้วยครับผมในเกมยังไม่ได้
อืม
impact มากมายขนาดนั้นครับ
ก็เลยถูกตกลงมาทีหนึ่ง งั้นก่อนจะไปตัวอื่น งั้นเราพูดถึงตัว Limited อีกตัวของเราดีกว่านะฮะ อย่าง Reo Movie ทำไม Reo Movie เนี่ยถึงอยู่ทีหนึ่ง
โดยปกติแล้วก่อนหน้าเนี่ยเลโอมูฟี่เนี่ยไม่ได้ tier สูงขนาดนี้นะครับผมแต่พอมีนางยูยี่สิบเข้ามาเนี่ยทำให้ตัวนี้หุ้นขึ้นไปอย่างมากครับผม
Oh my god!
เพราะว่า skill ของเลโอมูฟี่เนี่ยแค่เลี้ยงผ่านก็จะ buff ตัวเองและนางิแล้วครับผมซึ่งมันเป็นการ buff ที่ใช้งานง่ายมากครับผมมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ค่าส่งก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับผมสามารถใช้งานได้จริงครับ
แล้วทำไมนางิร่างเนี้ยถึงอยู่แค่ทีหนึ่งล่ะครับ
อ๋อสำหรับร่างนางิร่างเก่านะครับผมถ้าถามว่าใครมีเนี่ยใช้ได้ไหมผมก็ขอตอบเลยว่าใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งนะครับผมแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องปกติครับผมที่ว่าตัวใหม่มันจะเก่งกว่าแถมยังใช้งานง่ายกว่าครับผมลินก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับผมลินมีตำแหน่งที่ถนัดไม่เยอะมากครับผมสำหรับตัวเก่านะครับแต่ก็ถามว่าใครมีผมก็แนะยังแนะนำให้ใช้งานอยู่ครับผมเพราะว่า
อืม
ยู ยี่สิบ ของลินเนี่ยมันเปิดหาไม่ได้แล้วครับผม
งั้นมาตัวต่อไปกัน สีเหลือง ตัวละครนี้ค่อนข้างเก่านะครับ แต่ว่ายังอยู่ทีหนึ่งอยู่นี่ ทำไมถึงอยู่ทีหนึ่งได้ล่ะครับ ทั้งที่ตัวมันเก่าขนาดนี้
ให้พูดก็คือจิกิริเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวไม่กี่ตัวในเกมนะที่สามารถเลี้ยงผ่านได้แทบทุกตัวครับผมซึ่งสำหรับตอนนี้อาจจะไม่ขนาดนั้นแล้วอาจจะเลี้ยงผ่านตัว Defender ดีๆยากหน่อยแต่ว่ามันก็ยังถือว่าเป็นตัวที่สามารถใช้งานได้ดีอยู่ครับผมรวมถึงบาจิระด้วยนะครับผมบาจิระกับจิกิรินี่เป็นของคู่กันค่าเลี้ยงนี่มาอยู่ด้วยกันเลยครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมจนถึงตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่ครับผมถือว่าเป็นสองตัวที่ครบเครื่องครับผมใครมีอยู่ก็แนะนำให้ใช้ครับ
อืม แล้วบาจิระสองตัวนี้ต่างกันยังไงนะครับ
สำหรับบาจิระร่างทีมเรดนะครับผมเป็นบาจิระที่ไม่เน้นค่าส่งบอลแต่ว่าจะเน้นค่ายิงแทนครับผมเป็นตัวที่สามารถเลี้ยงเองยิงเองได้ครับผมแต่แลกกันก็จะส่งบอลให้เพื่อนไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ
ออกแบบมาเป็นตัวยิง
ถูกต้องแล้วครับ
และทีหนึ่งล็อตสุดท้าย หลายๆคนคงสงสัยว่าทำไมพวกสองดาวถึงขึ้นมาทีหนึ่งได้
สำหรับตัวสองดาวพวกนี้ทั้งเขาชื่ออะไรบ้างนะพี่แป๊บนึงนะครับผม
<laughs>
A few moments later.
โดยสำหรับตัวสองดาวทั้งสี่ตัวดีนะครับผมทั้งอิมามุระ นารุฮายะ อิกากุริ และกากามารุนะครับผมเป็นตัวที่ด้าน stat ไม่ค่อยมีอะไรดีเท่าไหร่ครับผมเนื่องจากเป็นตัวสองดาวด้วยแต่สิ่งที่ทำให้เขามาอยู่ตรงนี้ได้ก็คือ Leader Skill หรือ Ego Skill ที่ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับผมตัวแรกนะครับผมอิมามุระนะครับจะลดความเร็วและลดค่าตัดบอลค่าแย่งบอลของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดลงครับผมตัวของนารุฮายะก็จะเพิ่มค่าส่งให้ทีมตัวเองและเพิ่มความเร็วให้ทีมตัวเองด้วยแล้วก็ต่อมาเป็นของอิกากุรินะครับผมก็จะถ้าคะแนนนำอยู่ก็จะเพิ่ม stat ให้ทุกคนเหมือนจิกิเลยแต่ว่าเป็นเงื่อนไขที่ค่อนค่อนข้างจะยากนะครับผมและตัวสุดท้ายนะครับกากามารุกากามารุเนี่ยจะบวก stat ให้ทุกคนเลยนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับจิกิริ tier ศูนย์เลยครับแต่ก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงที่ว่าทุกคนก็จะใช้พลังงานนิดหน่อยจะเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยมี skill leader ที่ใช้งานได้จริงหมดเลยมันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงมาอยู่ tier หนึ่งครับผม
งั้นเรามาพูดถึงตัวละคร tier ล่างกันดีกว่านะ tier หนึ่งจุดห้า tier สอง หลายๆคนคงสงสัยว่าทำไมนางิมูวี่ถึงตกลงมาถึง tier หนึ่งจุดห้า ทั้งๆที่เรามีเลโอที่คอย buff นางิเองเนี่ยถึงสามตัว
แต่สั้นง่ายๆนะครับผมสำหรับถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วค่ายิงนางิตัวนี้มันค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะครับผมถึงตัวเขาจะสามารถ debuff โกเพื่อให้โกรับบอลเบาลงได้เนี่ยยังยากอยู่ครับถ้าเทียบกับกองหลังสมัยนี้
แล้วเลโอตัวนี้ล่ะ เลโอร่างแรกของเกม
จริงๆแล้วเลโอร่างแรกของเอมของเกมเนี่ยไม่ได้ทำมาให้พิเศษอะไรมากนะครับผมก็จะมี skill พิเศษ skill หนึ่งก็คือเป็น skill ที่สามารถเพิ่มระยะการส่งบอลของเรโอนะครับผมแน่นอนครับนิโกะก็จะมี skill เดียวกันนี้อยู่ครับผมทำให้สองตัวนี้มาอยู่คู่กันที่ tier นี้ครับ
งั้นไอแว่นของเราล่ะ ซันเทสึ
ซันเซสึสำหรับซันเซสึนะครับก็อยากให้ทุกคนมองว่าเป็นจิกิริ downgrade ก็ได้ครับผมสามารถมาไว้กองหลังเพื่อที่จะแย่งบอลได้แต่ก็คงจะไม่ไม่ใช้ไม่ดีเท่าจิกิริครับผม
มีเพื่อเป็นตัวแทน
ถูกต้องแล้วครับ
อิจิโกะของเราล่ะ
อิจิโกะ สำหรับคุนิคามิทีม Red นะครับผมเหตุผลที่อยู่ตำแหน่ง Defender นะครับเพราะว่า skill สี่ดาวของเขาเนี่ยสามารถพึ่งพาได้ในการแย่งบอลนะครับ skill ก็คือถ้าค่า power ของตัวเองเนี่ยเยอะกว่าฝั่งตรงข้าม stat ทุกอย่างของเขาก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมมันมีโอกาสที่เขาจะแย่งบอลกับจากกองกลางหรือว่ากองหน้าก็ได้ครับผมแต่ว่าจะมีเงื่อนไขที่ว่าอาจจะต้องมี power เยอะกว่าเขาหน่อย ซึ่งติดบ้างไม่ติดบ้างครับผมเป็นเหตุผลที่มาอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วตัวละคร ที สอง กับ T T ตรงนี้แหละครับ
<laughs> สำหรับตัวละคร tier สองกับตัว T T ตรงนี้ก็คืออย่าง tier สองเนี่ยก็คือเป็นตัวที่พอจะใช้ได้นะครับผมแต่ว่าก็จะไม่เก่งเท่าตัวด้านบนนะแต่ว่าถ้าใครไม่มีตัวด้านบนเนี่ยก็สามารถใช้ตัวพวกนี้ไปก่อนได้นะครับส่วนตัว T T เนี่ยก็เป็นตัวละครที่เกลือครับผมแนะนำให้หยิบมาใช้เท่าไหร่ครับ
อืมก็คือมีใช้ก็ใช้ไป ถ้ามันต้องมีตัวอื่นให้เลือกก็คือไม่ต้องใช้นั่นแหละพวกนี้
ถูกต้องแล้วครับ
โอเค และนี่ก็คือ tier list ปัจจุบันณ patch สองจุดหนึ่ง ได้ข้อมูลไปไม่มากก็น้อย ก่อนจากกันก็ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อมีคลิปคุณภาพดีๆออกมาแบบนี้อีก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ